ชื่อฟ้าเสย่างเป็นหลายโรคนอนทั้งวันทั้งคืนก็
นอนทั้งวันทั้งคืน
มันไม่รู้ไม่อยากจะเอ่อลืมตัวกับ แล้วก็ คิดว่าจะตายอยู่แล้วแต่มันไม่มียากิน
แต่น้องสาวยัง
ซื้อได้ยินเขาบอกว่ายาตัวนี้ดีซื้อมากินก็ไม่ดีไม่ดีไม่หายสักที
ค่ะ ค่ะ
จงฉีดฉีดจะเป็นเลือด
ก็เลยเอา
เอ่อ
ตัว
น้องน้องสาวก็เลยเอา
ชา
ใช่ค่ะ
เอาชาสมุนไพรนี่มาให้กิน แต่ตรงที่น้องสาวมา นอนตรงนี้แหละ
นอนอยู่นี่แหละค่ะ
เออนอนตรงนี้แหละแต่มันลุกไม่ขึ้นอ่ะน้องสาวมาบอกว่า เอาพี่เป็นอะไรบอกโอ้บอกทั้งเบาหวานทั้ง
ต้องกินชาจริง ซึ่งเราติดทั้งคน
เส้นเลือดเส้นเลือดตีบแล้วก็ เป็นหลายอย่าง ก็เป็นทั้งควันดังทั้ง เป็นโรคไตแล้วเป็นกระเพาะ มาหลายอย่างก็ลุกไม่ขึ้นเลย
ก็เลยให้ยาตัวนี้
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
โอ้หลายปีเจ็ดแปดปีแล้วอ่า
อ๋อ
น้องสาวก็บอกว่าพี่กินยาตัวนี้สิแล้วพี่จะ
เป็นเป็นชานะคะเราเรียกว่าชาแต่ว่าพอดี
สบายใจขึ้น อ่าเป็นเออชาเออ
บางทีก็คุณป้าก็ลืมลืมกันเลยอ่าแต่เป็นชาสมุนไพรค่ะ
เออก็เลย อ่าน้องสาวก็เลยเอาชาตัวนี้ให้กิน กินได้อาทิตย์หนึ่งไอ้ที่ มันเจ็บแล้วก็ถ้าเราถูตัวนี่จะเสพ บวบมากๆเลยอ่าแล้วก็แข้งขามาเย็นไปหมด ก็ กินไปอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกอุ่นอุ่นอุ่นมากๆเลยก็เลยสบายใจ
ค่ะ
พอดีให้
บอกว่า
พี่สะใภ้กินแล้วลุกขึ้นได้แล้วก็แกก็เลยลุกนั่งได้ค่ะแต่ก่อนนะคะพี่สะใภ้นอนตรงนี้ค่ะนอนตรงเตียงที่หนูนั่งเนี่ยค่ะแกนอนอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยเอาชาตัวนี้ให้กินก่อนคือคือว่าแกกินยาหลายอย่างนะคะก็เลยบอกว่าลองกินตัวนี้ดูพอแกกินเสร็จปุ๊บแกก็เลยลุกได้ก็
อืม
ค่ะ
เลยเอาไม้ใหม่ให้อีกตอนนี้แกกินชาตัวนี้ประจำค่ะ
ค่ะ
ก็นี่เป็นไข้ซูนเดี๋ยวนี้ให้เขากินไข้ซูนแล้วค่ะแรกๆนี่กินเฉพาะชา
กินเฉพาะตัวชาชงก่อนนะ
เพราะว่าจะต้องชาชงก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ให้พี่กินตัว ไข้สุดแล้วค่ะ ก็แกลุกได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตั้งแต่กินชามาก็ดีขึ้นหรือว่าเอ่อยังไงเดี๋ยว
ดีขึ้นมากๆเลยดีขึ้นเออดีขึ้นแล้วก็เดินไปไหนมาไหนก็เดินได้
แบ่งปัน ดีขึ้นมากๆเลย เดินได้อ๋อค่ะจากจากที่เมื่อก่อนที่ป้ายังไม่ได้ยังไม่ได้กินชาคือป้าเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ เออ เออเดินไปไหนมาไหนก็ไม่รู้สึกว่าจะเดินแล้วก็
อ๋อ
เดินไปแตกหิงลูกขนาด
นิ้วโป้ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้สึกเลย
นิ้วโป้ก็ เออไม่รู้สึกแล้วก็จะหกล้มให้ได้อย่างเงี้ย
คือขามันชา
ว่าขามาชาไปหมดเลย
ขาชาค่ะ
ขาทั้งชาทั้งเย็นชามือทั้งมือทั้งเท้าแห้งไปหมด
อ๋อ
แล้วก็เวลาเราถูเนี่ยไม่รู้สึกตัวว่าถูเราถูมือเด็กเรามาจัดอย่างนี้ไม่รู้สึกตัวแล้วก็เอามาเอามือมากางอย่างนี้กางไม่ได้เลยไม่รู้สึกกางกางมือ ไป
อืม
ถือของอะไรก็ไม่รู้จักถือ ก็ ถ้าไม่รีบๆวางไว้ ก็มือมาชาก็ตกของก็ตกโอ้ก็คิดว่า กินยาทุกอย่างที่เราได้ยินมาทำไมไม่หายสักทียิ่งกิน เบาหวานยิ่งขึ้นสูงเยอะเลยประมาณห้าร้อยกว่า
วันนั้นอะมามาดูพี่สะใภ้อะค่ะ คือความดันเขาสูงไป สองร้อยหกสิบ ค่ะ สองร้อยหกสิบ แล้วแกนอนอยู่ที่นี่ลุกไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยให้ชาให้กินก่อน พอชากินกล่องนึงกล่องนึงนะคะ บอกให้พี่สะใภ้ตั้งใจกินนะคะ กินทุกๆเช้า แล้วก็ตั้งใจกินแกก็เลยลุกได้ค่ะ ก็เลยตอนนี้ให้ตัวไข้ศูนย์ให้กินด้วยค่ะ